ผมเดี๋ยวแป๊บนึงรอโหลดก่อน โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนี้ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft Lucky Block นี่ผมเพิ่งไปลงมาแบบใหม่ๆเลย เออ วันที่อันนี้ก็วันเกิดผม ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ช่วยอวยพรหน่อยแล้วกัน มาวันนี้ก็จะมาเปิด Lucky Block และจบเกมให้เร็วที่สุดนะครับผม มาอย่างแรกก็เปิดเลย เฮ้ย ของดีนะ อย่างแรกก็ตัดไม้ ตัดไม้ไปก่อน โอเค อย่างน้อยมันก็แบบเป็นที่ เอออ่ะ เดี๋ยวผมขอปิดโทรทัศน์ก่อน อ่ะ โอเค พอได้ไม้มาแล้วก็ เดี๋ยวเปิดอันต่อไปเลย ได้อะไร อืม ของก็ไม่ได้โกงมาก ไม่เป็นไร ไป ดูสิ เปิดต่อไป มีทั้งสองชุด ดูดีว่าดวงผมจะดีหรือไม่ดี อ๋อ ผมปิด ผมปิด auto jump นี่หว่า เอามาทำไมเนี่ยแก อืม ทำไม ดวงผมดีขนาดนั้นเลย ตะ แล้วทำไมมันสีดำวะนั่นน่ะ อย่า แตก แล้วมันจะบินสูงไปไหนเนี่ย โอ้โห ตาย ตาย ตายแล้วใช่ไหม มันก็ยังจะลอยมาอยู่เนาะ ไปผมว่าเราควรรีบจบเกมให้เร็วที่สุด ตอนนี้ผ่านมาสองนาทียังไม่ทำหาอะไรเลย แป๊บเดี๋ยวผมขอเปิด auto jump ก่อน เดี๋ยวกลับมา เปิด auto jump ก่อนแป๊บนึง โอเคครับผมกลับมาแล้ว ตอนนี้คือแอปอาจมันหลุดหลายครั้งมาก ถ้ามันหลุดอีกก็คลิปก็จะจบเพียงเท่าตอนที่มันหลุดนะ ผมก็จะไม่อัดปิดอะไร ที่จริงเนี่ยผมสามารถจบเกมได้ภายในแป๊บเดียวแต่แอปมันหลุด ผมขี้เกียจเข้าไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สมมุติมัน หลุดสักสิบรอบอะ แล้วดูว่าผมต้องออกเข้าออกเข้าออก มันจะจบคลิปกว่าจะจบได้นานเท่าไหร่ เฮ้ยนานเท่าไหร่ โอ้โห เมื่อกี้ก็อ่านไปสามที่ผมว่าจะปรับเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ตัด ไอ้ผมก็ไม่ได้หยุดอ่านนะผมก็อ่านต่อแต่แอปมันหลุด คือแบบไอ้เชี่ยผมต้องเปลี่ยนแอปอ่านใหม่อะ ไปรีบเปิด ได้ธนู แป๊บหนึ่งนะ ผมว่าธนูนี่แหละมีประโยชน์แล้ว อันนี้อะไร power ยิงก่อน ปล่อย เราควรฆ่ามัน โอเค แล้วก็ โอ้ยโอ้ย ผมว่าแหลกอะไรเนี่ย เอามาทำไมเนี่ยคุณแกะ โอ้ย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 ชิบหายแล้ว อ้าว เนี่ย ผมว่ามันบั๊กแล้ว ดูมันเหมือนว่ามันตีผมไม่เข้า แป๊บหนึ่งนะ ผมว่าผมต้องวาง วางบล็อกทิ้งนะ โอ้ย ไปไกลๆดีกว่า เดี๋ยวมันแหลก อาจจะได้ยินเสียงไก่มันร้องอยู่นั่นน่ะ โอ้ย เดี๋ยวไปตั้งค่าก่อน ถ้ามันหลุดอีกคลิปคือจบเลยนะเนี่ย แล้วผมขอเปิดแบบ Always Active ก่อน ผมว่า มันจะขันทำไมวะ โอ้ย รำคาญก็บอกได้นะครับ ผมก็รำคาญเสียงไก่นะ ขันทำเชี่ยอะไร เนี่ย ถ้าแอปอัดหรูปิดคลิปแบบนี้เลย โอ้ ขี้เกียจอัดต่อนะแม่ง ถ้าหลุดอีกอะ จะเลิกทำ YouTube เพราะอย่างนี้แหละ เดี๋ยวขอเปิด Always Active นั่น หลุดเกมอีกไอ้ควย พ่อ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันผมแม่ง เดี๋ยวแอปก็หลุด เดี๋ยวเกมก็หลุด จบแค่นี้แหละ